สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆทุกคู่ทุกคนคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับแม่บ้าน in ยู เอส เอ สาวอำเภอนาจะหลวยค่ะ จะมาเว้าเล่าสู่กันฟังคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ ตามหัวข้อข้างบนนั่นแหละเนาะค่ะเนาะ ตาดีได้ตาร้ายเสีย อะ ตาดีได้ตาร้ายเสีย หมายความว่าจั่งใด กะหมายความว่า การที่เขาเข้าหาคู่ในเว็บไซต์นี่เนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ มันก็มีหลายรูปแบบณปัจจุบันนี่ ฝรั่งเนาะค่ะเนาะคำว่าฝรั่ง มันก็มีหลายรูปแบบค่ะ พี่น้องจ๋าณเวลาและทุกๆวันนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ในตัวอย่างที่แม่บ้านจะเอามาเว้าสู่ให้พี่ๆเพื่อนๆได้ฟังนี่ก็มีอยู่ว่า เพื่อนของแม่บ้านเอง ก็ได้เข้าไปหาคู่ในเว็บไซต์ทักพูดคุยกับฝรั่งในสแกมเมอร์เนาะค่ะเนาะ เป็นหยังแม่บ้านคือว่าตาดีได้ตาร้ายเสีย มันก็มีอยู่ว่าเพื่อนคุยเจอฝรั่งเล่ห์เหลี่ยมเจ้าเล่ห์ ฝรั่งมีเล่ห์เหลี่ยมเจ้าเล่ห์จั่งใดหวัดดีค่ะพี่น้องค่ะ ขนาดเฮาว่าเฮาตาดีแล้วเนาะค่ะ เฮาคุยเฮาแชตกับฝรั่งตั้งหลายคน เฮาก็สละสิทธิ์ไปสามสี่คนเหลืออยู่คนเดียว ที่เฮาว่าสายตาเฮาได้ตรวจสอบว่าดีคักดีแท้แน่นอนสำหรับโตเฮาเอง มันก็ยังพลาดได้ค่ะพี่น้องค่ะ พลาดได้ค่ะพี่น้องค่ะ เจอกับเพื่อนมาในเร็ววันนี้เลยค่ะพี่น้องค่ะ ในเร็วๆนั้นเลยค่ะพี่น้อง บ่ได้เกิดในอ่าหลายปีเกิดมาในอ่าเดือนสองเดือนนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ แม่บ้านได้คุยได้เว้ากับเพิ่นเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นตาเหลือโตนเด้ค่ะพี่น้องค่ะ เฮาเสียเวลามาตั้งหลายเดือนหลายอาทิตย์เนาะค่ะเนาะ จั่งใดล่ะเฮาก็ว่าเฮาได้เลือกคนดีแล้ว เฮาก็ยังเลือกผิดด้วยสายตาสองสายตาเฮาเอง แม่บ้านก็เลยอยากเอามาแชร์ให้พี่ๆเพื่อนๆได้ฟังอีกทอดหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ อ่า ฝรั่งบ่ดี เขาคบซ้อนค่ะพี่น้องค่ะ เขาคุยซ้อนค่ะพี่น้องค่ะ บ่รู้ว่าเป็นหยังเขาคือคิดอยากจะเข้าอ่าสแกมเมอร์คุยกับสาวไทยทางบ้านเฮา ทั้งๆที่โตเองก็ยังมีเมียมีลูก ยังทันได้หย่าร้างกันดี แต่มาพูดคุยโกหกเฮาว่าหย่าร้างกับเมียได้อยู่โตคนเดียวแล้ว อ่า ทางฝ่ายหญิงก็เลยเชื่อถือมาตลอด เชื่อมาตลอด ว่าหย่าร้างเลิกลากับภรรยาเก่าแล้ว ที่ไหนได้ค่ะพี่น้องค่ะ มันก็บ่เลิกค่ะพี่น้องค่ะ มันมาหลอก มันมาหลอกสาวไทยเฮานี่ค่ะพี่น้องค่ะ เขามาหลอก เขามาหลอกจีบค่ะพี่น้องค่ะ เป็นหยังว่าติพี่น้องค่ะ เพื่อนของแม่บ้าน คือเว้าคือคุยกับเพิ่นคืออ่าบ่สละสิทธิ์ตั้งแต่อ่าตอนอ่าคบ เพราะว่าเฮาบ่รู้ เพราะว่าเขาโกหก เพราะว่าเขาปฏิบัติกับโตเพิ่นคือเป็นโสดอีหลีอีหลอค่ะพี่น้อง คือเป็นโสดอีหลีอีหลอค่ะพี่น้อง เป็นหยังคือรู้ว่าเป็นโสดอีหลีอีหลอ เพราะว่าส่งเงินให้เพิ่นใช้ค่ะพี่น้องค่ะ ส่งเงินให้ใช้ทุกเดือนที่คบหาพูดคุยกัน นางก็เลยได้ตายใจว่า เขาเป็นโสดจริงๆจริงๆ เวลาโทรมาก็โทรที่อ่าบ้านที่บ่มีลูกเมียอยู่ประมาณนี้นะ นางก็เลยเชื่อใจสนิทชิดเชื้อค่ะพี่น้องค่ะ ก็เลยได้คบหา แต่แล้วณมื้อหนึ่งมา ภรรยาทางบ้านเมียหลวง เมียหลวงก็ประมาณนี้แหละเนาะค่ะเนาะ ฝรั่งนี่ก็เบิ่งให้ดี เบิ่งให้ได้ ถึงจุด เอ้อเว้าง่ายๆเนาะค่ะเนาะ มันก็เบิ่งบ่ได้คือเก่าแหละเนาะค่ะ ถึงอ่าแม่บ้านว่าตาดีได้ตาร้ายเสีย เสียเวล่ำเสียเวลา เสียทั้งความรู้สึก เสียทั้งโอกาสที่เราสละสิทธิ์ไป สามสี่ คนนั่น แม่นบ่ค่ะพี่น้องค่ะ อ่ะ เข้าเรื่องค่ะเป็นหยัง คือว่าเสียเวลา ตาได้ ตาดีได้ ตาร้ายเสีย อยู่มาวันหนึ่ง ภรรยาหลวงทางฝ่ายชายและลูกเมียเขา ได้โทรหาฝ่ายหญิง เพื่อนของแม่บ้านเองค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อนของแม่บ้านเองค่ะพี่น้องค่ะ เป็นจั่งใดค่ะพี่น้องค่ะ ก็ตกใจหั้นแหล้วค่ะพี่น้องค่ะ ตกใจหั้นแหละ อยู่ดีๆก็มีอ่าสาวฝรั่งโทรหาถึงบ้านเลยทีนี้ ถามไปถามมา เอ้า ลูกเมียภรรยาหลวงอ่าของเขาของผู้ชายที่เรากำลังคุยกำลังคบหากำลังอ่าตกลงปลงใจกันบักอย่างคัก ส่งเสียให้เรากินทุกเดือนอ่าฝ่ายหญิงเฮ็ดจั่งใดคะทีนี้ ในใจลึกๆอะ เอ้า เฮาคือมาเจอแบบนี้ คิดจั่งใดทีนี้ฝ่ายหญิง ก็ฟ้าวแล้วทีนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ฟ้าวไล่บล็อกทั้งฝ่ายชาย ฟ้าวไล่บล็อกทั้งฝ่ายภรรยาหลวงลูกเมียเขาทันทีค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าเพื่อนของแม่บ้านบ่รู้จริงๆว่าเขามีลูกเมีย แล้วมาหลอกเขาอีกทอดหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ บ่รู้ว่าฝ่ายชายเขาคิดจั่งใด เขาถึงเฮ็ดแบบนี้กับโตเพื่อนของแม่บ้าน เพื่อนของแม่บ้านก็เลยไล่บล็อกทั้งฝ่ายเมียหลวงทั้งลูกเมียทั้งฝ่ายชายเลยทันที เพราะว่าบ่อยากให้ครอบครัวเขาแตกแยก เพราะโตของเฮา เพราะสายตาเฮาว่าเบิ่งดีแล้ว มันก็บ่แม่นค่ะพี่น้องค่ะ มันก็บ่แม่น ตาดีได้ตาร้ายเสียกะยังว่า กะยังว่า เสียชื่อเสียงหญิงไทยเฮาหมด รู้ไปถึงไหนอายไปถึงนั้น แม่นบ่ค่ะพี่น้องค่ะ ถึงนั่นเนาะพี่น้องค่ะ นี่ล่ะค่ะพี่น้องแม่บ้านก็เลยอยากเอาออกมาเว้าให้พี่ๆเพื่อนได้เข้าใจ ต้องสืบประวัติเขาให้ดี ดี ขนาดว่าสืบดีแล้วก็ยังบ่ดีกับสายตาของเขาอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ ตาดีได้ตาร้ายเสีย โอ้ย ตาเลือดโตนทั้งฝ่ายหญิง แม่บ้านบ่เข้าใจนะคะว่าทางฝ่ายชายเขาคิดจั่งใด นี่แหละค่ะเนาะค่ะเนาะ บ่ว่าจะลังหรือไทย มันก็คือกันหมดณปัจจุบันนี้ เขาอาจจะคิดว่าเวลาอ่าวัยเกษียณของเขา ในความคิดของแม่บ้านเองเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ในความคิดของแม่บ้านเองเด้พี่น้องค่ะ ในวัยเกษียณของเขาอาจจะคิดว่า เออ มีจักสองเมียก็คงจะดี ฝรั่งคุมื้อนี่อาจจะคิดโลภมาก อยากมีเมียน้อยเมียหลวง มีลูกสองใบเนาะค่ะเนาะ มาเมืองไทยก็มีอีกคน กลับมาบ้านก็มีอีกคน ประมาณนี้ ในความคิดของแม่บ้านเด้พี่น้องค่ะ พี่ๆเพื่อนๆคิดคือแม่บ้านบ่ ฝรั่งอาจจะมีเล่ห์เหลี่ยมประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ อยากมีอ่า เวลากลับไปฮอลิเดย์ไทยไปเล่นเมืองไทยก็มีหญิงไทย มีเมียไทยคอยดูแล พูดคุยประมาณนี้ หรือว่าเขาอาจจะคิดวางแผนเลิกกับเมีย เวลาได้ใจหญิงไทยมาครอบครอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้เนาะพี่น้องค่ะ อันนี้แม่บ้านบ่เข้าใจอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ มันมีอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ มันมีอีหลีเกิดเพิ่งเกิดขึ้นกับเพื่อนแม่บ้านเองสดๆร้อนๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ อ่า เขาคู่เขาเว็บหา ฝรั่งในเว็บไซต์นี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ แต่นางก็คุยทีกับหลายๆคนคือแม่บ้านว่านั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ จะได้มี choice จะได้มีตัวเลือกหลายๆคน ขนาดว่าเลือกได้ดีแล้วก็ยังอ่าโดนฝรั่งมันคบซ้อนอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะที่แม่บ้านอยากออกมาเว้าเล่าให้พี่ๆเพื่อนๆได้คิดได้มองในอีกแง่หนึ่งเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อเรื่องนี้มันเป็นความจริงค่ะพี่น้องค่ะเพิ่งเกิดสดๆร้อนๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ มันมีอีหลีค่ะพี่น้องค่ะบ่ว่าไทยหรือลังมันก็ต้องการมีสองบ้านเนาะค่ะเนาะขอให้เพื่อนๆโชคดีในการเข้าเว็บหาคู่ออนไลน์ในสแกมเมอร์เด้อค่ะ ขอให้เจอคนดี ตาดีได้ตาร้ายเสีย มันก็แล้วแต่ดวงวาสนาคือเพิ่นว่าอีหลีเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อมีหยังดีๆจะเอามาเว้าเล่าแชร์ให้พี่ๆเพื่อนๆได้ฟังอีกค่ะบ๊ายบาย อย่าลืมคลิปต่อๆไปของแม่บ้าน in ยู เอส เอ ล่ะค่ะ ถ้ายังไม่ไทยกดติดตามก็กดติดตามให้กำลังใจแม่บ้าน in ยู เอส เอ นำเนาะค่ะบ๊ายบาย โชคดีทุกผู้ทุกคนในการเข้าเว็บหาคู่เด้อค่ะเด้อเข้าที่คบไปเลยค่ะหลายๆคนให้มีตัวเลือก จะได้ไม่ผิดหวังอย่างเพื่อนของแม่บ้าน ทั้งๆที่มีเมียแล้ว ยังมาหลอกคุยให้เฮาเสียเวลา เวล่ำเวลาของเฮาบายไปละ โชคดี